ดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปานดานำนนท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ดิฉันนำเสนอแหล่งเรียนรู้และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
ครับ
ซึ่งในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้
โอเคครับ วันนี้เอาทางไหนพิยากร นี่ อันนี้ห้องนะซ่อมเอา
กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ คือการซ่อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และการบำรุงดูแลรักษาการประกอบ
แล้วนี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครรัตน์ พลิสุทธิ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกติตาสังคมชั้นมัธยมศึกษาปีที่2
ไวเลสใช่ไหม
ครับ
ไร้สาย ไร้สายไหนอุปกรณ์ที่เห็นนี่คืออะไร
อันนี้ตัว Access Point ครับ
Access Point นะ อันนี้เราประดิษฐ์เองเหรอ
ตัวที่อยู่ข้างในครับ
ไม่ใช่ซ่อมนะ
ครับ
สร้างขึ้นใหม่
เขาไปซื้อมาแล้วก็
ประสิทธิภาพดีไหม
ค่อนข้างดี
อันนี้เอาเขาเรียกอะไรเนี่ย
แท็บเล็ตค่ะ
แท็บเล็ตนะ
การติดตั้งระบบ การรีเซ็ตระบบ
สวัสดีครับอ้าวเตรียมจะโชว์อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยาแสงเดือนอยู่ชั้นมัธยม